สวัสดีค่ะ มาจ้ามื้อนี้ออยสิมามัดบักถั่วว่าเฮาสิได้จักโลเบิ่งบักถั่วเฮาจ้ะแบบหลายเลย อันนี้สุดที่สองมันจ้ะสุดแรกออกไปเบิดแล้ว อันนี้เป็นดอกสุดที่สองจ้า มาเบิ่งกันว่าบักถั่วเฮาสิได้จักโล เบิ่งหน่วยเพิ่นจ้ะ หน่วยแบบอวบแบบใหญ่แบบยาวจ้ะ เป็นตำบ่นี่ไงจ้ะ มาลุ้นกันว่าออยสิได้จักโลจ้าหน่วยงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะส่วนหน่อยสิหน่วยบ่งามจ้ะ เอาไม่เขาสั่งกิโลกันเถอะ เอาไมเขาขาดสั่งกิโลเนี่ย ออยสั่งกิโลเลยนี่
มัดถึงก้อนมัดถึงก้อน เอาใส่กาเขาเคยมัดตอนไหน
คัดพักซะก่อน
เอาอันนั้นบ่พอเอาไปใส่
เดี๋ยวออยจะคัดหน่วยงามๆยาวๆออกแล้วจ้ะคัดแล้วเอาสั่งกิโล เบิ่งได้จากหน่วยบักถั่วเฮา นี่สูตรที่สองงามมันเป็นออกสูตรแรกจ้ะ แบบยาวแบบงามเลยจ้าเบิ่งพุ่น มันหน่วยใหญ่มันกะว่าถือได้ว่าเลยจากลูก
อ่ะเข้ามา งอมงอม พี่เข้ามา
คนเด้อ
พี่เข้ามา
หมาเด้อเด้อ อะต่ออะต่อหำต่อหำต่อหำ
เออคือ บ่ทันใจแท้ กวดน้ำเก่าบ่วะ
ใส่กระตาที่ละลูก เทใส่กระตาสั่น เทใส่กระตาดอกไม้ตาดอยเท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 ใส่กอดโขกโขกใส่ถุงโหล
นี่จ้ะหน่วยตัวคน
โอ้ย
ออยแยกออกเลยจ้ะ
ฮะ
ใส่
หน่วยตัวอันนั้นเพิ่นบูบจ้ะนี่เพิ่นบีบเบิ่งแล้วมันบูบจ้ะมันนี่ เฮาก็เลือกออกจ้าเฮาบ่ได้เอาไปขายจ้ะ เอาให้ไก่เฮากินหรือเฮาตำก็ได้จ้ะตำแซ่บได้จ้ะ
เอาไปเลย เอาไปเลยมัดไปนำโบโบ มีคนซื้อผู้เฒ่าตำกินน้ำจำน้ำมัน เฮ้ยจักหยังอย่าไปหักพับเด้อย่าไป
ว้ายหาบอดบอด
เอาบอดบอด เอาบอดมาเอาบอดบอดเลยเด้อ พ่อใหญ่เจ้าว่าบ่ให้ไปปล่อยงัว ว่าให้มาเอาคน ไปปะไทยเข้าไปปะไทย บัดนี้ห่างแล้วบ่แล้ว
ไปก่อนเลย
ไอ้ให้เราเสียงคนยังอยู่
โอเค
มันหนัก ว่าหันมันจืดมันแคบ
ปลูกซี่ข้องเลยจ้ะนี่ปลูกซี่ข้องสันๆที่อ้อยไทยในเบื้องละจ้า ซี่ข้องบ่ยาว ปลูกพ่อได้แก้มพักอย่างอื่นเนาะจ้ะ
ปลูกได้เก็บแตะบกทั่วกับบ่บาดบ่ไหวสวย บ่มีเวลา เอาบ่เฮ็ดอย่างเดียวนะ <laughs> โอ้ยนั่งนั่งลุกลุกก็นั่งลุก เหรอ
ปีนี้เธอจะเอ็นบ่
มาขัดกันต่อจ้า
ใส่ขันกลาง ใส่ขันกลางพี่น้องขีดแกขีด ขีดแกขีดแกน แตะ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 
เขากล่องมันเบิดละแม่มาแตะแตะน้ำหลานอยู่
นอนบ่ไปกลับมาตื่น
แม่คุ้มบ่สั่น บ่มัดค้างอะไรสิเอามัด <laughs> อย่าตื่นตื่นก่อน มัดคาแล้วซะหน่อแม่นี่ดิ ซะ หมาไว้ในเหือน เก่งแต่ว่า
เดี๋ยวตอนไก่ที่แล้วเดี๋ยวออยสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้าว่าบักถั่วเฮาสิได้จักโลจ้า ออยกะไว้ประมาณกะเกย10กิโลขึ้นอยู่จ้ะ ออยกะประมาณไว้จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้วเลยจ้าออยสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงจ้า ตัวเฮามัดเป็นกิโลเรียบร้อยจ้านี่ ได้8โลแล้ว9เอาเบิ่งกันว่าเขาจะได้จักโล10 11 12
6 โล
13 14 15 16 16 โลเด้อจ้ะนี่4 โลนี่ ได้ทั้งเบิด16 โลบักถั่วสี่ข้องบ่ยาวจ้ะนี่ แบบเยอะแล้วก็ตัวเป็นมัดก็มีจ้ะนี่ ตัวเป็นมัดมัดละ10 บาทจ้านี่ มัดละ10 บาท เฮ็ดเป็นมัดเนาะจ้ะมันหน่วยสั้น ตัวนี้ซุ่มมันงาม พันเลยเธอ พันเลย
ถ่ายค่าแม่นั่น
พันเลย
ค่าแม่ก็งามเลยค่ะแม่อู้ มื้อนี้ปอกข่าผู้เดียว แบบเก่งเลยของนี้
คุณแม่เพิ่นปอกข่าผู้เดียวจ้ะพันโอ้เฮ็ดผู้เดียวเลยมื้อนี้ ได้บ่หลายดอกมื้อนี้ ข่าอ่อนๆเลยจ้ามัดละ10 บาท
เอาฟางว่ามัด
มัดละ10 บาทจ้ะ
เออเจอฝั่ง
มัดใหญ่ๆงามๆเลยพุ้น
เบียร์ฟางมัด เบียร์ฟางมัดนะ
อ่อนๆเลยจ้ะข่าอ่อน ผักเฮามีจักอย่างเดี๋ยวออยสิพาไปเบิ่งจ้า ผักเฮามีผักอีตู่ นี่จ้ะผักอีตู่ ผักโหระพาจ้า โหระพาแล้วก็ มีผักบุ้ง มีผักสะระแหน่จ้านี่ผักสะระแหน่เฮาแบบหลายถุงเลยจ้ะ
บ่ลงเถื่อ
นี่แล้วก็บักถั่วดินจ้า ผลโตดกบ่ทันโอ้โตปิดบ่ทันแล้วจ้ะ อยู่เทิงรถสุกเฮาเฮาจะเอารถใหญ่เฮาไปตลาดจ้าของเฮาเยอะเลย อะแม่จบคลิปแน่จ้า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนั่นก็นี้จ้า สวัสดีจ้า
ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จ้าบ๊ายบาย
พี่น้อง
ขานอ่อนเป็นแต่แสบบ่จ้า ละขอลาแล้วเด้อจ้าบัดนี้
บาย